หยวนๆน่ะฐานะคนเคยมั่วปากกัน
การกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของเกรทวรินทร์และแมท peeraneeja พร้อมด้วยการมาประเดิมรับบทนางร้ายครั้งแรกของเอพรทิพย์วงศ์กิจจานนท์กับทางช่อง 3
ไอ้ยอดแกนี่มันเลวจริงเลยยังตบปากแตก
ในละครลิขิตเสน่หา
ค่ะคืนนี้ก็จะได้ชมละครเรื่องใหม่ทางช่อง 3 อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
ลิขิตเสน่หาค่ะวันนี้เราก็ได้เชิญตัวแทนจากละครเรื่องนี้มาพูดคุยนะคะคุณเอพรทิพย์ค่ะแล้วก็น้องเกรซวรินทร์นะคะสวัสดี
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องเกรซสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ต้องถามคำถามยอดฮิตก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่บ้านท่วมยังคะ
อ๋อ ช่วงยัง
ก็ท่วมแล้วค่ะ
อ๋อท่วมแล้วเหรอคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ประสบภัยแล้วค่ะตอนนี้ขอถุงยังชีพด้วย
ทำไมขอพี่ป๋อเลยนะคะพี่ป๋อก็ช่วยทุกวันเลย
โดนเหมือนกันค่ะ
บ้านคุณเอ๋อยู่ย่านไหนครับ
ค่ะ
ก็อยู่แถวคันนายาวค่ะ
อื
คันนายาวคันนายาวนะ
ม
ค่ะ
นั่นแหละแน่นอนตรงนั้นอะ
อะไรนะให้กำลังใจดีมาก
ท่วมแน่นอน
แล้วน้องเกรซล่ะ
ผมก็อยู่ในเขตเหมือนกันครับอยู่บางซื่อครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ กำลังวางแผนเตรียมจะอพยพออกต่างจังหวัดแล้วฮะ
อ๋อค่ะกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
กลับบ้านใช่ครับ
เลยเพชรบูรณ์นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าละครคืนนี้ล่ะ
อืม
ต้องดูก่อนนะ
ก็ต้องกลับไปดูก่อน
ต้องดูก่อนนะคะค่อยกลับบ้านนะ
<laughs> ต้องดูครับต้องดูใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ดูก่อน
ก็เนี่ยครับช่วงเทศกาลน้ำท่วมก็อยู่บ้านดูละครกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะลิขิตเสน่หานะคะบทบาทของเอ๋เองก็นางร้าย
ค่ะ
ค่ะเป็นนางร้ายแบบไหนคะ
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้คือจะบอกว่าร้ายไหมเหรอคะก็ไม่ได้ร้ายมากแต่คือมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวิตคนจริงๆอะค่ะเขาเป็นคนที่รักตัวเองไม่เคยเผื่อแผ่อะไรให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็คืออยากจะได้อยากจะมีแต่ไม่ทำ
อ่า
ค่ะ
อะไรประมาณนี้คือไม่ได้ร้ายมากเนาะ
ฮะ
อืมใช่
ไม่ได้มากเลยนะคะ <laughs> เป็นภรรยาของพี่ก้อง
ต้อง
ใช่ค่ะอันนี้ชอบมากเลยค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ <laughs> ชอบมากในละครใช่ไหมแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนด้วยใช่ไหมฮะ
มีลูกด้วยกันค่ะ
นั่นคือน้อง
น้องใยไหมค่ะ
ยายไหมนะฮะ
น้องใหญ่
ค่ะ
อันนี้ลูกผู้หญิง
ค่ะ ส่วนเกรซรับบทเป็นน้องของพระเอก
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของพี่ก้องครับ
ค่ะ
ก็รับบทเป็นสุดยอดนะครับเป็น
ชื่อสุดยอด
ชื่อสุดยอด
ชื่อสุดยอดก็สุดยอดสมชื่อครับในเรื่องเนี่ยฮะ
สุดยอด ค่ะ
คือเป็นพิธีกร รายการ แล้วก็ได้ปะทะคารมกับพี่เออยู่
อืม
อ๋อคือในละครเนี่ยอยู่วงการบันเทิง
หลายรอบอยู่เหมือนกัน ใช่ครับ
เป็นซุป
เป็น
ใช่ครับ
ตาสิ
พิธีกร
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนกับเราเคยผ่านการประกวดพวกเรียลลิตี้มาแล้วก็เหมือนได้อันดับมาแล้วก็มีแฟนคลับอะไรเงี้ยครับในเรื่องนะฮะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ฮะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
แนวทิศทางเป็นแบบไหนคะดราม่าหรือว่าเป็นเรื่องครอบครัวหรือไงคะ
คือจริงๆแล้วละครเรื่องนี้มีหลายคู่เนาะ
ใช่มีหลายแบบมากคือ
มีหลายคู่มาก ใช่คือว่าจะมีคู่ของพี่ก้องกับพี่ชาเนี่ยจะเป็น
ก็จะออกแนวดราม่าหน่อยค่ะ
ครอบครัว เป็นเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับ
คือมีปัญหา
การเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ
อืม
แล้วส่วนของผมกับแมทนี่ก็จะเป็นเหมือน
เฮฮาเนาะ
เฮฮาวัยรุ่นวัยรุ่นแบบว่าไม่ถูกกันแล้ว ต้องมาทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้ครับ
ตีกันตลอดเลย
ใช่ใช่
อ๋อค่ะงั้นผู้ชมก็จะคงได้แนวคิดอะไรหลายอย่างจากละครเรื่องนี้นะคะ
ใช่ได้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าละครเรื่องนี้มีเสน่ห์นะตรงที่มีแบบเด็กๆน่ารักน่ารักเข้ามาเล่นด้วยเยอะมากเลยครับ
ค่ะ
อืม
ยิ่งวันไหนไปถ่ายในโรงเรียนนี่นะฮะ <laughs> ยาว
ขวัญใจเด็กๆเด็กๆจะลุมคือเรื่องนี้คือแบบว่าจะได้อะไรจากมันเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนกับการใช้ชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบกับการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้
อ่า
ใช่
ยค่ะก็จะมีอะไรที่สอดคล้องในละคร
อืมครับ
ค่ะคืนนี้ติดตามได้นะคะ
ค่ะ
ฮะ
เป็นคืนแรกค่ะทุกวันพุธและก็วันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง 3นะคะมีอะไรจะให้กำลังใจผู้ประสบภัยบ้างไหมคะเห็นบอกว่าของคุณเอเองนี่
ครับ
1.5 ล้านใน Twitter จะ
อ๋อ
แก้ผ้าใช่ไหมคะหรือไง
จะแก้ผ้าคือโอ้โหพูดไม่ถูกเลยคือก็หาหุ่นเอาไว้แล้วนะคะก็จะเอาคอตัวเองไปใส่ <laughs> พี่บอกก็ได้ทำไปแล้วด้วย
เหมือนพี่ป๋อ ใช่ไหมคะ
ค่ะคือเมื่ออย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็ไป
ครบ1 ล้าน
ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะไปเอาวงนาฏศิลป์ค่ะไปเล่นให้ผู้ประสบภัยดูแก้เครียดกันก็คือจะพยายามไปเอกกับพี่ป๋อจะพยายามไปทุกศูนย์
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เราว่าถ้าหากว่าพี่ป๋อว่างนะคะวันศุกร์นี้จะเชิญพี่ป๋อมาพูดคุยหน่อยเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่จิตอาสาพอสมควรเลยทีเดียว
ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากทั้งสองท่านนะ
อืม
ครับ
คะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะเอครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เกรซครับ เราพักสักครู่นะครับตะลุยกองถ่ายช่วงหน้านะครับก็ยังอยู่กับลิขิตเสน่หานะครับไปชมบรรยากาศปิดกล้องกันนะครับช่วงหน้าครับ
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่องลิขิตเสน่หา โดยบรรยากาศในค่ำคืนนี้ เต็มไปด้วยนักแสดงและทีมงานที่ต่างทยอยเดินทางมาร่วมสนุกอย่างพร้อมเพรียงกันแต่คนที่ได้รับความสนอกสนใจจากสาวๆมากที่สุด คงจะหนีไม่พ้น ใครคนนี้ พี่ก้อง สุดที่รักคนเดียวของเจ
Oh, my love, my darling.
ตายตายก๊กเก็บ ทำลายอารมณ์เจ้อย่างที่สุด อ๋อ กล้ากอดพี่ก้องขนาดนั้น แนบชิดขนาดนี้ มันจะเยอะไปแล้วนะคะก๊อบเก็บ
อิจฉาตาร้าย อยากจะเป็นคน ข้างๆเธอ
คุณผู้ชมค่ะในขณะที่กบกิบนั้น ดูเยอะ เยอะมาก เยอะซะจนเจ๊อยากจะนั่งรถไปเคลียร์กันตัวต่อตัวกันซะตอนนี้แหละ ในอีกมุมหนึ่ง ใครบางคน กลับไม่สนอกสนใจอะไรเลย นอกจากการดีไซน์ท่าทางในการถ่ายรูป ถ้าเยอะซะจนได้เรื่อง แหวนที่นิ้วดันไปติดกับผมซะงั้น เอะคะ ก่อนที่จะต้องตัดผมเพราะแกะไม่ออก เจว่า เอาแค่ท่า basic basic ดีกว่าไหมคะนะ คุณผู้ชมค่ะ ยิ่งดึกบรรยากาศของงานก็ยิ่งคึก เมื่อมีดนตรีบรรเลงขึ้นมานักแสดงแต่ละคนนั้นนะ ต่างก็ลุกขึ้นมาโยกย้ายส่ายสะโพกอย่างสนุกสนานที่ด้านหน้าของเวที โดยเฉพาะเด็กๆที่ลักษณะจะเมานมนะเนี่ย โชว์สเต็ปกันยังไม่ยั้งเลยทีเดียว แอะโนโนคะ ยังไงก็เกรงใจพวกอาอาป้าป้าลุงลุงเขาบ้างนะลูกเอ้ย
แบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ